สวัสดีครับพบกันนะครับกับผม Tech DIY นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เครื่องชั่งน้ำยายี่ห้อ Value นะครับรุ่น VES 50A นะครับเครื่องชั่งตัวนี้ผมก็ นำไปใช้งานหลายงานแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะมีเวลามารีวิวนะครับก็จะรีวิวให้ชมเบื้องต้นนะครับ เรามาแกะดูกันเลยนะครับผม แทนนี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น เครื่องชั่งน้ำยาของยี่ห้อ Value นี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวรีโมทนะครับ ของเครื่องชั่งน้ำยานะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น แท่นวางถังน้ำยานะครับ ในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็น ยางนะครับไว้คอยไม่ให้ถังน้ำยาลื่นไหลนะครับ และด้านข้างก็จะ เป็นเหมือนกับอลูมิเนียมนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับท่านผู้ชมดูเอานะครับ ก็แข็งแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ออกแบบมาก็แข็งแรงพอสมควรอยู่ แล้วก็ ในกล่องเขาจะแถมนี่ครับถ่าน นะครับถ่าน2ก้อนนะครับเป็นถ่าน9โวลต์ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ เป็นตะขอนะครับไว้เกี่ยวล็อก ใช้อเนกประสงค์นะครับตัวนี้ ที่แถมมาในกล่องนะครับ เคสตัวนี้นะครับก็เป็นเคสพลาสติกนะครับ ก็มีความแข็งแรงครับ เราสามารถที่จะ ชาร์จน้ำยาโดยที่ไม่ต้องเอาเครื่องชั่งเนี่ยออกจากเคสนะครับก็คือ ไว้ในเคสแบบนี้ได้เลยนะครับเป็นบล็อกแบบนี้ได้เลยครับเวลาที่เราจะ ยกไปใช้งานแล้วก็ พับแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ยกนะครับเวลาเก็บแล้วก็เก็บแบบนี้แล้วก็ยกนะครับเพื่อที่จะ ป้องกัน ไม่ให้อย่างอื่นเนี่ยมากระทบกระเทือนนะครับทำให้กิโลตาชั่งเราเนี่ยเสียหายได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราแกะ เดี๋ยวเราจะมาแกะใส่ฐานนะครับ ก็ประกอบใส่แบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ คือต้องบอกนะครับว่าเป็นการรีวิวเบื้องต้นนะครับเพราะว่าบางอย่างบางฟังก์ชันอะไรผมก็ยังใช้งานไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมก็ใช้งานเบื้องต้นเหมือนกัน ผมก็ใช้งานแค่ ชั่งกิโล แล้วก็ปล่อยน้ำยาเข้าเครื่องแล้วก็ ดูจากหน้าจอมอนิเตอร์ตัวนี้เอาครับดูจากหน้าจอเอาง่ายดีครับ อันนี้ใส่แล้วนะครับ ใส่แบตแล้วนะครับ ฐาน9โวลต์แล้วก็ กดอันนี้นะครับ นี่เราเอาขึ้นมาจะชัดเลย นี่ครับ เป็น power นะครับเรากดเปิดนะครับกดค้างนะครับ มีเสียงแบบนี้ มันจะขึ้น อันนี้ก็คือเป็น หน่วยย่อยนะครับมันจะเป็น หน่วยแบบกรัมนะครับ ถ้า3หลักนี้ก็เป็น100กรัม200กรัม300กรัมจนถึง ถ้าด้านหน้านี้เป็นเลข1ก็จะเป็น1กิโลนะครับ เป็นอย่างนี้เราก็ จริงมันก็จะเปลี่ยนได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวก่อนนี่ครับเปลี่ยนตรงนี้ นี่ครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ตัวนี้กิโล OZ อันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเราข้ามไปก่อนอันนี้ก็ LB ข้ามไปก่อน นี่กิโลนะครับ เรามาใช้หน่วยนี้นะครับ นี่หน่วยกิโล สมมติว่าผมจะชั่งน้ำยานะครับ ผมก็ จะเอาถังน้ำยานี้ครับ มาใส่ไว้นี่ครับมันจะขึ้น 1.3 นะครับ ปกติก็ แล้วแต่นะครับเราก็กดเคลียร์แบบนี้ได้เป็นศูนย์จากนั้นเราชาร์จน้ำยา พอชาร์จน้ำยาเนี่ยน้ำยามันออกไปมันก็จะเป็นแบบติดลบนะครับสมมติว่าเราชาร์จไป600กรัมก็อยู่ประมาณนี้500 600กรัมประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูที่ตัวนี้เอาก็คือส่วนมากผมจะดูแบบนี้ติดลบแต่ถ้าเกิดว่า ท่านไหนคนไหนไม่ถนัดนะครับก็ เดี๋ยวกดเคลียร์เป็นศูนย์ก่อนนะครับนี่ศูนย์ละ แล้วก็ชั่งกิโลเลยนะครับแบบนี้เลย ถ้าเรา ชาร์จไปเท่าไหร่สมมุติว่าเครื่อง ตู้แช่เครื่องเย็นแอร์ใช้น้ำยา1กิโล300กรัมแล้วก็ ชาร์จไปหมดถังนี่ครับสมมติว่าชาร์จไป300กรัมนะครับก็ ชาร์จไปน้ำยามันก็จะถูกลดลงใช่ไหมครับตัวเลขมันก็จะลดลงนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยให้มันเหลือ1,000กรัมก็เท่ากับว่าชาร์จไปในเครื่องทำความเย็น300กรัมแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้ แล้วแต่การใช้งานเลยเพราะว่า เรื่อง detail ละเอียดการใช้งานผมก็ยังไม่ทันได้เล่นนะครับผมก็ ใช้งานมาประมาณ 3-4 งานนะครับ ส่วน ตัวนี้ light ก็น่าจะเป็นหลอดไฟนะครับเป็นหลอดไฟแล้วกด โอเคครับเป็นหลอดไฟนะครับ ใช้เวลากลางคืนหรือว่าเวลาในที่มืดนะครับก็จะสามารถเห็นหน้าจอได้นะครับ แต่ปิดไว้ก่อน ก็ แบบนี้นะครับ ส่วนอันเนี้ย ชาร์จเนี่ยพอดี ผมลองกดแล้วนะครับมันไม่ขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงเหมือนกัน แต่มันชาร์จมันชั่งได้ที่50กิโลนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับฟังก์ชันชาร์จตัวนี้กับฟังก์ชันตัวนี้ไว้กดแค่ เลื่อนเป็นหน่วยย่อยเฉยๆนะครับ มัน error ถ้ากด enter ไป error นี่ครับตรงนี้ก็ ส่วนมากผมจะใช้หน่วยนี้แหละครับแบบง่ายๆ ธรรมดาดีแบบนี้นะครับชั่งกิโลแบบนี้ครับ ครับก็ลอง หาซื้อใช้ดูนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ใช้งานนะครับ
ครับตอนนี้ผมชาร์จไปแล้วที่156กรัมนะครับจะต้องชาร์จเข้าไปอีกนะครับตามสเปคที่เครื่องเย็นนั้นกำหนดนะครับผม นี่ครับก่อนชาร์จแล้วก็ทำการเคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์ให้เป็นศูนย์เพื่อที่จะเวลาตอนที่เราชาร์จเข้าไปแล้วเนี่ย ตรงมอนิเตอร์เนี่ยตรงจอเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์ตัวเลขให้เรารู้นะครับว่าน้ำยา เข้าไปในระบบกี่กรัมแล้วนะครับเราจะได้ ใส่ตรงตามสเปคของแอร์ของเครื่องเย็นนั้นนะครับ ครับก็เป็นคลิปตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็คลิปตัวอย่างในเรื่องของการรีวิวตาชั่งนะครับผม สำหรับท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อ หาซื้อได้นะครับพอดีผมไม่ได้มาขายนะครับผมมารีวิวให้ชมนะครับ